เรามาดู เราได้เห็นได้ชัดนะคะว่าไม่ใช่อะไรที่เราคิดว่าเราจะทำเพื่อพระเจ้าจะได้เป็นที่ยอมรับของพระองค์นะคะ อย่างเช่นถ้าดิฉันรู้สึกว่าโอ้โห อาจารย์โอ๊คเหรอร้องเพลงไม่ได้เรื่องเลยฉันก็ร้องได้นะคะดิฉันก็มาถึงก็จะนมัสการและถ้าเราเป็นคนทำเองเราก็มักจะเข้าข้างตัวเองเนาะแล้วก็เราก็จะคิดว่าเราทำได้ดีและเราก็พยายามฟังดูว่าคนนั้นจะชมไหมคนนี้จะชมไหมนะคะ เพราะว่าพระเจ้าบอกว่าการงานบางอย่างมันเป็นทอง บางอย่างก็เป็นเงินบางอย่างก็เป็นเพชรพลอยแต่บางอย่างก็เป็นเหมือนขยะที่ถูกเผาทิ้งไป เราอย่าให้เป็นเช่นนั้นสิ่งที่เราทำให้มันเป็นทองคำหรือเงินต่อหน้าพระพักตร์ของพระองค์เสมอ นะคะให้เราตัดสินใจคิดเองทุกวันเลยว่าเรากำลังทำเพื่ออะไรนะคะ อย่างเช่นเราเห็นงานรับใช้ในคริสตจักรนะคะหลายคนก็รับใช้เพราะเงินเดือน ก็ทำส่งๆไปไม่มีหัวใจในงานนั้น ทำให้มันเสร็จๆไปละเลยคุณภาพและมาตรฐานของพระเจ้า ทำไปบ่นไปไม่เต็มใจในการทำงานนั้นไม่ได้คิดว่ากำลังปฏิบัติรับใช้พระเจ้าคิดว่ากำลังปฏิบัติรับใช้ศิษยาภิบาลเนี่ยศิษยาภิบาลไม่เห็นเห็นเลยนะใครเห็นคะพระเจ้าเห็นค่ะ เพราะเรากำลังร่วมกันทำปฏิบัติรับใช้พระเจ้านะคะไม่ต้องคิดอะไรเลยดิฉันก็ขอบคุณพระเจ้านะคะที่มีตัวอย่างของสามีที่ดีนะคะ ก็คืออาจารย์สุภสิทธิ์เนี่ยเวลาก็ทำแล้วก็ทำเนียบแล้วก็ค่อยๆทำนะคะจะเหน็ดเหนื่อยยังไงตอนคืนจะทำค่อยๆทำเนียบแล้วเราก็คิดพระเจ้าเขาช่างเป็นคนที่ทำมีคุณภาพจังเลยนี่เวลาที่ลูกทำเนี่ย เวลาไปสวรรค์แล้วเราจะได้รับบำเหน็จเท่ากันไหมเนี่ยเห็นไหมคะ เพราะว่าพระเจ้าเป็นผู้ที่ดูเป็นผู้ที่เห็นเวลาที่เราทำอะไรเพราะฉะนั้นทุกอย่างที่เราทำเราต้องรู้ว่าเรากำลังทำให้กับองค์ผู้เป็นเจ้าไม่ได้ทำให้กับมนุษย์นะคะเพราะงั้นถ้าเราเต็มใจที่จะปฏิบัติรับใช้พระเจ้าเราก็ได้บำเหน็จจากพระองค์ค่ะไม่ต้องห่วงเลยค่ะนะคะต่อให้สบมองไม่เห็นต่อให้มนุษย์คนไหนมองไม่เห็นแต่พระเจ้าเห็นและพระเจ้าก็มีวิธีการที่จะอวยพรเองนะค่ะ เราต้องคอยสำรวจหัวใจของเรานะคะเช็คตลอดเวลาตัดสินใจทุกวันนะคะ